คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับก็ตามคำเรียกร้องเด้อครับผมโค้งสุดท้ายเซียนหนองคายครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นกะยังรอแก้มืออยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะ เลขเพิ่นกะซับเข้าบ่เข้า
แมน
ก็โอเคอยู่เดะเนาะ
ครับ
บ่ได้หลุดแบบ4-5งวดยาวค่ะ
แมนงวดนี้ก็คือเป็นงวดที่น่าจับตาที่สุดเด้อครับผม
ค่ะ
เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะกลับไปเบิ่งแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเซียนหนองคายเลยครับผม
ค่ะ ก่อนอื่นเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเซียนหนองคายที่บ่ถิ่มบ่ปาที่ส่งตัวเลขให้ทางช่อง
ครับ
YouTube เก่ามาเชียร์ทุกๆงวดเด้อค่ะ
ครับ
สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65จั่งใดก็ให้เฮลเฮลเด้อค่ะ
ครับ
ได้เป็นแสนเนาะ
ครับผม
อยากให้ถือทั้งน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์เด้อค่ะ พี่น้องคือกันค่ะ
ครับ
เอาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเก่ามาเชียร์และน้ำเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม พ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ ตามนัดเด้อพ่อมื้อนี้มาขอโค้งสุดท้าย
ครับพี่น้อง FC คอมเมนต์หลายขนาดเลยพ่อ
เพิ่นท่าแก้มือแม่พ่อ
แม่น
แม่นอยู่บ่มีคนคิดฮอดอยู่บ่
มีคนบ่เจ้าอัน
มี มีครับผม
เตี้ย
พอเซ็นหนองคายมาเมื่อใดครับเดี๋ยวลงให้เด้อครับบอกพรุ่งนี้วะครับ
ค่ะ เพิ่นก็
โอ้ยก็สิซื้อได้คือเก่าบ่บุมันอัน
ครับ
อืม
ก็เว้านำมันเจ้ามือนี่เว้ายากอยู่เดะเนาะ
อัน ซื้อลอตเตอรี่เอาพ่อ
โอ้ยซื้อหยังก็ซื้อบ่ได้ดอก
เบิ่งเลขท้ายเอา ครับ
อัน แต่ว่าเพิ่นก็รออยู่เนาะว่ามื้อสุดท้าย
ครับเลขชุดเก่าที่เคยได้มานี่นะ มาแล้วเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ ฝนตกบ่พ่ออยู่พู้นน่ะ
มันตกวังอัน บ่าย 3บ่เช้าแล้ว
ครับ ขี่รถไกลได้เมื่อก่อน
ว่าสิง้อหาพ่ออยู่มันค่ำ
<laughs>
จักอยู่
แม่ มันก็บ่ท่วมถ้าถึก ท่วมกออกกาขยุม
แม่นอยู่
อ๋อเออ
นี่เพิ่นก็สิ
เพราะว่ามันต่อกาตลอดต่อสามได้พักหนึ่งจังซี่นะ
ป้าโถ
ป๊าด
ต่อสามเลย
ต่อสามเนาะบ่สามบ่ออกเด้เดี๋ยวนี้
บ่คุ้มแมันบ่ครับ
ป๊าด
บ่แล้วบ่ได้1,500บ่ออก
เว้ยเอาอัน มือต่อมาก็หยุดบ่ครับผม
อันไปเขาสิมาขันอีกมื้อหนึงแล้วก็เราก็ต่อสามอีกเที่ยหนึ่ง
อืมจั่งซี้ตลอดเลยบ่ครับ
จั่งซี้2 ปีแล้ว
ป๊าด
โอ้ ถ้าสองบ่เอาบ่คุ้ม
บ่บางเที่ยเขาหาคนบ่ได้เรตถึงห้า
แต่ว่าก็ได้นอนอยู่ดอกเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยก็คนเนาะ
<laughs>
แต่ฟ้าอีฟ้าปูนมันก็ยังหลับเนาะ
ครับ
มันยามมื้อคืนพร้อมเนาะ
สิบ่หมู่หลายบ่
อีกอย่างมันบ่แม่นอัน
อืม
อยู่จุดสำคัญอยู่จุดหน้าประตูมันค่อยสินอนยาก
อื
อันนี้มันอยู่ในป่ามาเฝ้าวัตถุดิบซื่อๆก็ตีลังกา
ม อ๋อ
เขาบ่ได้เปลี่ยนบ่ครับพ่อเขาบ่ได้สลับบ่
อยู่พู้นแหล้ว ก็ มันคือว่า รปภ.มันจะขาดแน่
ค่ะ
บัดนี้ ก็เลยสนุกต่อเอา
พ่ออย่าว่าตีลังกาหลายคิดพ้อถุงบิ๊กแบ็กตั่ว
อืม
<laughs>
มันสิความรู้สึกเดิมๆสิขึ้นมาได้พ่อ
<laughs> งวดนี้ล่ะ
เดิมๆอยู่เดิมๆอยู่นำเสียแต่ว่าก็คิดว่าสิแม่นอยู่แต่ว่ามันสิเอาได้บ่
อืม
เบิ่งแล้วกระแส
สิได้เต็มจำนวนบ่ติพ่อ
ครึ่งเดียวเหมือนเก่าว่าซั่น
อืม
เป็นตาซังคือหยัง
ครับ
เอาพ่อบัดนี้มี
อ่านแล้วบ่ไล่
อ่านแล้วพ่อ
ครับ
เออนั่นล่ะตามนั้นล่ะ
ตามนั้นเดี๋ยวเก็บ
อันแต่ว่าก็อยากให้พ่อเว้าให้พี่น้องฟังเนาะว่ามีตัวใดนำเชียร์จดไว้แล้วค่ะ
อืม
ตัวใดพ่อบัดนี้โค้งสุดท้ายนำเชียร์มาขอดิบัดนี้
ก็เป็นมันก็เป็นไอ้ ตามหางคือเก่าเนาะแต่ก็จับตัวหน้าตัวหลัง คือเก่าหั่นล่ะมันก็เลย
ค่ะ
ครับผม
ส่งหลายหางซื่อๆ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันสิมีเลขขึ้นเลขลงเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเปิดตำราเบิ่งก่อนหาเว้าผิด
<laughs> เอา
หางแรกก็592
592
592ครับผม
แล้วก็ไป ตัดช่อยๆไว้สองตัว
ค่ะ
92 52
ครับ ครับผม
เฮ็ดต่อท้ายไว้เลยเด้อผมค่อยบ่งง
ครับพ่อ
ค่ะ
แล้วก็ เลขสามตัวไต่ลงมาอีก591
591
แล้วก็ไปตัดช่อยคือเก่าหั่นน่ะ
ครับ 91
มัน91แล้วก็
59
95
95ป่ะครับ
เออก็สองตัวเด้
59 95เนาะ
อืม
เพราะว่าตัวแรกเราก็บ่ได้จับมันบ่ล่ะมาจับรวมใส่อันนี้เลย
ครับพ่อ ครับผม
บัดนี้ก็ หางที่สามก็เป็น590บัดนี้
590ครับผม
เออก็เป็นตัดช่อยแค่90เท่านั้นซุมนั้นมันจับไว้เบิดแล้ว
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับผม
แม่น มักตัวใดพ่อนี่
เออนั่นล่ะ มักก็มักแถวเทิงเลยขีดเส้นใต้เบิดเลยเทิงๆ
แถวเทิงก็คือ592 92
92 52นั่นล่ะ
52ครับผม
อื
นั่นล่ะ
ม เพิ่นมักชุดนี้
มักสุดนั่นล่ะ
ครับผม
มักแรง
592 92 52
โอ้เพิ่นมักก็มักอยู่ล่ะจักสิแม่นบ่แม่น
ครับ
เลขเนาะพ่อคันแม่นรู้นี่เราคือสิบ่ได้อยู่นี่ดอก
บ่บอกไผนะ
เมีย เมียเรือนพู้นล่ะพ่อ
เออ แต่ว่า กระแสแฮงแฮงจักจังได๋พี่น้องสิซื้อได้บ่บุ
กระแสแห้งบ่พ่อ
อืม
โอ้ยยังว่าเขาฟันเครื่องแล้ว
โอ้
อืม
บ่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวนี้
เป็นตา เป็นตาซังคือหยัง
เฮาทันได้ได้เนาะ
ยัง
พอได้แล้ว
เนี่ย บ่ทันได้คือกัน
อ๋อ
บ่ทันได้คือกัน
ครับ
มี FC เขาเจ้าคอมเมนต์มาว่า ซื้อบ่ได้อาจารย์ซื้อก็เครื่องเดียวหั่นล่ะ
ค่ะ
สิสู้อยู่บ่ว่าแต่ก็สู้ก็สู้คือเก่าอยู่เนาะ
อืม
สูงคือเก่าหั่นล่ะพ่อ
จังว่า
ครับ
ย้านมาฮอด3ตัวอยู่เด้องวดนี้
เอา
สาธุถุงบิ๊กแบกสิได้ทำงาน
ปะโธ สาธุสาธุ ครับ
อืม
สิได้ตกปักฝุ่นออก
592 นี่งามงาม
ครับผม
ค่ะ592
แต่ว่าซุมเลขอื่นๆก็ระวังไว้นำแหน่มันก็งามเบิดนั่นล่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ตัวหนักตัวเบาเอา
ตัวหนักตัวเบาเอาค่ะท่านผู้ชม
มีให้เห็นเนาะพ่อเนาะ
แม่นมีอยู่ดอกคิดว่า
ตรงมีให้เห็นในกลุ่มสามตัวสามสุดนี่
เพราะว่าฝันดีอยู่ไหม
ครับ
ฝันว่าจั่งใดพ่อ
ห้วยฝันเขาโสกันพู้นแหล้วจักสิแม่นบ่แม่นเด้อ
อืม
โสกันมาเลขออกตัวใด เลขออก 52ว่าซั่น
ครับ มา
โอ้ฝันว่าเขาเจ้าโสกัน
ครับ
อืม แต่ว่าเลขกันย่านี่
52
มาบอกว่าเอาเงินมาให้5,000นี่90 5 590นี่เลขย่ามันอยู่ในกลุ่มนี่เบิด
ครับผม
590คันแม่นตัดเลนก็9050
เท่านั้นล่ะ
59
นั่นล่ะ
เท่านั้นน่ะเลขย่า
เอาลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
เพราะว่ามันเข้ากันเบิดเลยแหม
ครับ
เข้า
อืม
ประจวบเหมาะ
กันเบิดเลย
กันหมดเลย
อืม
งามอยู่
ครับ
บ่หลายหางพร้อม
บ่หลายหางคือคัดออกมาแล้วรวมเบิดแล้วรวมจากหลายๆคลิปก็มาลงคลิปนี้คลิปเดียวโค้งสุดท้าย
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดเสร็จแล้ว
จักสิแม่นบ่แม่นแต่ว่าก็คิดว่าแม่นอยู่นั่นล่ะ
อืม
เอามันได้
ครับผม เอา
ถุงบีดีแบงมันสิได้ทำงาน
อา
ครับผมบิ๊กแบงจะได้ใช้งานแล้วบาดนี้
สิ เอาบาดนี้นำเชียร์ก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อบาดนี้
ครับครับ
ค่ะขอบพระคุณหลายๆเด้อพ่อเด้ออยู่ดีมีแรงค่ะ
ครับ ครับ
ครับครับ
ค่ะพ่อหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกะได้มาคือเก่าได้อครับพี่น้องโค้งสุดท้าย สามหางเน้นๆกะที่592 9252ได้อครับผม
อืม
แต่ว่าเลขสามหางนี่ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผม สวยหมดครับ เพื่อได้โชคได้ลาภกับพ่อเซียนหนองคายเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ Channel ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ถือหวยเรื่องเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผมกับวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ